เราสองโชว์น่ารักไหมคะ เออนะคะอ่ะโชว์แรกก่อนดีกว่าเมื่อกี้เราเปิดมาด้วยเพลงอะไรนะครับพี่เนท
ชื่อเพลงว่าอยากเป็นคนสำคัญครับ
เออเป็นเพลงที่เราได้ยินไปเลยใน อี พี สี่
ใช่แล้ว
คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทำให้มูดของน้องตุลชัดขึ้นมากๆ ที่มีความรู้สึกใดๆเอออยากเป็นคนสำคัญแบบเพลงนี้มันเล่าเรื่องอะไรพี่เนทเพลงนี้มันเล่าเรื่องยังไง
ก็สำหรับเพลงนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวแทนของตุลเลยครับ เพราะเหมือนชื่อเพลงอยากเป็นคนสำคัญของพี่มีน
เออ
ใช่ ก็จริงๆเพลงเนี้ยครับเป็นของขวัญที่พี่ซีให้ผม คือเรื่องมันเกิดจากคือพี่ซีเห็นผมไปร้องเพลงในวันเกิด น่าจะมีพี่ๆที่ได้ไปฟังแล้วครับ เขาก็อยากให้ของขวัญผมโดยการทำเพลงให้ผมสักเพลงหนึ่งมันก็เลยเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
นี
แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาร้องสดที่นี่ที่ทุกคนได้ฟังครับ
่ ตื่นเต้นไหม
ก็ ตื่นเต้นมาก จริงๆตอนร้องผม
<laughs> ตอนนี้เห็นไหมเออเห็นไหม
ตอนร้องผมตื่นเต้น
ใช่ไหมเออตอนร้องตอนร้องรู้สึกว่าแบบมีความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆแล้วแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
อยากฟังชัดๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเออไหนๆแบบ เออ อยากฟังไหมคะ อยากฟังไหมคะเออคือเพลงเพอมากตอนได้ยินเพลงนี้แล้วแบบ
ขอมอบเวทีให้น้องเน็ต
เออเพราะมากจริงๆ ขอสักฮุกหนึ่งได้ไหมวันนี้แบบอ่ะสมมติยังไม่มีเสียงดนตรีเลย เชื่อว่าทุกคนอยากได้ยินสักนิดนึงว่า เอ้ย ถ้าพี่เนทร้องเป็นยังไงแบบไม่มีแบบว่าดนตรีประกอบ เออ
โอเคครับได้เลย
พอจะมีหวังให้ฉันยืนข้างเธอไหม พื้นที่ข้างในใจ เป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นฉัน แม้ฉันรู้ว่ามันเกินฝัน ที่เธอจะมายืนข้างกัน รอให้ฉันเป็นตัวเลือกหนึ่งก็ยังดี
นี่เลยค่ะเสียงให้พี่เนทได้ไหมคะโอ้เมื่อกี้แบบมีดนตรีอาจจะได้ยินเสียงไม่ชัดนี่เลยให้ร้องสดๆเลยนะคะ และแน่นอนว่าเพลงนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากฟังก็คือสามารถฟังได้วันนี้เวลาสามทุ่มเลยนะคะ เป็นมิวสิกวิดีโอที่ไปถ่ายทำกันมา เออนะคะ วันนี้สามทุ่มทางช่องเมนก่อนเข้านอนนะคะอ่าเห็นไหมล่ะ
เม้นก่อนเข้านอนใช่ครับ
เราได้ฟังเพลงตัวแทนของน้องตุลไปแล้ว แล้วเมื่อกี้โชว์เมื่อกี้พิเศษยังไงคะสองคนนี้อยู่ดีก็มาน่ารักกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันสองคนยังไงคะ
ครับเพลงนี้มีใครเคยฟังไหมฮะ เอ้ย เอ้าทำไมตอบไม่มาเคยฟังไหมครับ เป็นเพลงของเจนอะไรนะฮะ เจนหนึ่งร้องได้ไหมนะ
ได
ได้ครับจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงศูนย์รวมความน่ารักครับ
้ เออ
ก็ต้องขอบคุณทางดูมันดีด้วยนะครับ ที่ส่งเพลงมาให้ร้อง ใช่เพราะตอนแรกบอกจะร้องเพลงตัวเอง กลัวแฟนคลับจะเบื่อเปลี่ยนบ้างใช่ไหมคือเตรียมร้องแล้ว
อ่า ไม่ใช่เพราะว่าคนข้างๆน่ารักเหรอคะ
ก็ครับคือตอนตอนเลือกเพลงก็มีความแบบ conflict กับในหัวอยู่ว่า
นิดหนึ่ง
เออเพลงมันน่ารัก
อ่า
แต่ในซีรีส์มันนิดนึงอ่ะ
อ่ามีความแบบ
มันกำลังแบบ
นิดหนึ่ง
กึ่ง
นิดนึงอ่ะ
ดราม่า
ใช่
เออ
ก็เลยขัด mood แฟนคลับนิดนึงผมชอบอยู่แล้วอะไรที่มันฉีกๆหน่อยๆอ่ะ
สี่สี่อันนี้ happy
ใช่อะไรที่แบบเขาเดาไม่ออกเขาเตรียมร้องเพลงผมกันมาหมดแล้วเนี่ย
เซอร์ไพรส์
อ่า
ผมรู้เลยเตรียมแบบถ้าต้องไม่เอาละ
ไม่ละ
ใช่เปลี่ยนบ้างครับ
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างแล้ววันนี้นะคะคุณไทเกอร์วันนี้เรามาร้องเพลงต่อหน้าแฟนๆทุกคนวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยอะไม่เหมือนที่ซ้อมร้องในห้องน้ำเลยอะปกติเปิดคอนเสิร์ตแต่ในห้องน้ำไงไม่เคยเปิดคอนเสิร์ตแบบ
แล้วผู้ส่วนใหญ่ผู้ฟังจะเป็นพ่อแม่
ตรงนี้ ถูกและเป็นป้าข้างบ้านที่ได้ยิน
เออ ป้าข้างบ้าน
ผมก็ไม่เคยได้ยินน้องร้องเพลงจริงๆครั้งแรกคือในห้องอัด
เออ เห็นไหมล่ะ
ใช่แล้วเขาก็เขินมากแต่ผมมาไปร้องอัดก่อนไงแล้วน้องก็เข้าต่อแล้วก็เขิน
เขินที่ร้องเพลง
ไม่คือคือน้องเขาไม่ใช่ก็อยาก
เขินพี่เขาครับโอ้พี่เขาเสียงค่อนข้างดีครับ
ถือว่าชมขอบคุณครับใช่แล้วก็พอเปิดฟอร์อะไรนะในห้องน้ำก็คือครั้งแรกที่คือได้ยินเขาอะก็คือนั่นแหละฮะห้องอัดเลย
เออ่
ใช
ชอบไหมคะเออเห็นไหมล่ะนะต้องบอกว่าอย่างที่บอกเลยค่ะนอกจากเรามาดู อี พี สี่ พร้อมกันเนาะเรายังมีโชว์น่ารักน่ารักนะคะจากนักแสดงของเราไม่ว่าจะเป็นโชว์เปิดจากก้องสกายนะคะหรือว่าเป็นเพิ่งสองโชว์ที่เพิ่งผ่านไปจาก ParkTiiger รวมถึงเพลงล่าสุดของเนทด้วยนะคะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้นักแสดง DogBro นะคะและแน่นอนว่าเรายังมีอะไรดีรออยู่ใน อี พี ห้า อี พี หก อย่างแน่นอนนะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึง อี พี สี่ กันสักนิดนึงดีกว่าขอเชิญนักแสดงทุกคนมาพูดคุยกันนิดนึงเรียนเชิญได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกคนด้วยค่ะ เย้ อ่ะขอ background ได้ปะเออนี่เลยนะคะอ่ะต้องบอกว่านะคะเราอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วแหละของอ่ากิจกรรมในวันนี้ของเรานะคะที่เรามาดู อี พี สี่ พร้อมๆกันเนาะเมื่อกี้ อี พี สี่ จบไปแล้วนะคะแล้วเห็นตัวอย่างของ อี พี ห้า แล้วสั้นๆละกันวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง moment ความประทับใจเนาะที่เราได้มาร่วมดูกับแฟนๆเพื่อนๆครอบครัวรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะมีอะไรอยากจะพูดหรือมีความรู้สึกใดๆไหมหลังจากที่เราได้ดู อี พี สี่ จบไปที่อยากบอกแฟนๆที่มาร่วมงานในวันนี้ของเราอ่ะขอเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนละกันเดี๋ยวเราไล่เป็นแบบว่าป๊อแปะป๊อแปะซ้ายขวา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 กันอย่างนี้ดีกว่ามาอ่ะเริ่มที่พี่เบสก่อนเลยก็ได้ค่ะเริ่มก่อนได้เปรียบมา
อ่ารู้สึกดีใจครับ แล้วก็ภูมิใจในทุกๆคนครับผมแล้วก็
อ่า
โหไม่มีคำจะพูด ดีใจครับ ดีใจมากจริงๆครับ ขอบคุณครับ
ได้เลยขอเสียงปรบมือด้วย ถ้าไม่มีคำจะพูดนึกไม่ออกนะคะลองกลับไปดู อี พี สี่ ได้แล้วก็ยืมคำที่ด่ามิวไปนะคะ โอเค ใช้คำนั้นได้ ใช้คำนั้นได้ แต่อาจจะไม่ใช่คำที่บอกแฟนๆแต่ว่าใช้คำพูดนั้นได้เหมือนกันนะคะอ่ะขยับมาที่คุณคิมดีกว่าคุณคิมที่เล่นเป็นคิม
อ่า ก็รู้สึกว่าวันนี้มันมันเป็นอีกความทรงจำหนึ่งที่เราได้เฝ้ามองน้องๆมาตั้งแต่วัน day one เนาะเออแล้วก็แบบทุกคนเก่งมากจริง ๆ ที่แบบทำได้ถึงขนาดนี้อะไรเงี้ยภูมิใจในน้องๆทุกคนแล้วก็จะอยู่เป็นสาววายตรงนี้ตลอดไปเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่คิมค่ะน่ารักมากเนาะต้องบอกเลยว่าดีใจมากๆที่ที่เห็นความเติบโตของทุกๆคนเนาะใบข้าวหลังจากดู อี พี สี่ ไปว่า มีอะไรอยากจะบอกถึงตัวละครนี้หรือว่ามีอะไรอยากบอกกับทุกคนไหมคะหลังจากที่เห็น อี พี สี่ ไป
ก็อย่างแรกทุกคนน่าจะเห็นว่าผมยุ่งมาก <laughs> เพราะว่าถึงหัวตัวเองไปหลายรอบมาก เจอซีนใดๆไปอืม
ได้ๆไป เนาะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าปกติเวลาดูก็มีดูคนเดียวบ้าง หรือว่าดูกับแก๊งหมาน้องบ้างอะไรเงี้ย แต่วันนี้พอได้ยินเสียงทุกคนแบบ react ไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ย ก็รู้สึกแบบเออมันมีคนฮอปมีคนเหยินเป็นเพื่อนแล้วอะอะไรเงี้ยดีดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ หวังว่าจะชอบแล้วก็ชอบซีน Three Mean Girls ของเราด้วย <laughs> ขอบ
ชอบใบข้าวไหมคะเออนะคะขอเสียงให้ใบข้าวด้วยค่ะอ่ะขยับมาที่ขยับมาที่คุณฟลินต์หน่อยดีกว่าว่าเรานี้เราออกค่อนข้างหลายซีนเหมือนกัน
คุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณฟลินต์หลังจากดู อี พี สี่ ไป
ก็ซีนในห้องน้ำที่เป็นซีนแรกเนาะอันนั้นก็คือซีนแรกที่ผมถ่ายเรื่องนี้เลย
ฮะ
แล้วก็คือเป็นซีนแรกในการเล่นซีรีส์ของผมด้วย
ว้า
ในชีวิตผมเลย
เฮ้อ
ใช่มาซีนแรกก็ซีนนั้นเลย
นี่เลยเห็นไหมล่ะ
ก็
เป็นยังไงล่ะ
ก็เป็นซีนที่ยากแต่รู้สึกว่าเล่นแล้วเราเรามาปรับตัวเข้ากับบทแล้วเรารู้สึกภูมิใจเมื่อได้เห็นมันออกมาเป็นอย่างนี้ยครับ รู้สึกดีใจมากๆที่สิ่งที่เราตั้งใจทำมันออกมาดี แล้วก็ณตอนนี้ก็มีคนช่วยใช้ black card แล้วครับ
ว้าเห็นไหมล่ะ นี่แหละนี่แหละนะคะขอเสียงให้ฟลินนิดนึงได้ไหมคะแบ่งเพื่อนบ้างอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปถามคุณปกป้องที่วันนี้ได้ขโมยจูบไปนะคะ ขอมาถามเพทายก่อนดีกว่าว่ารู้สึกยังไงที่อยู่ดีๆมีพี่ชวนไปดื่มทานไปเลี้ยงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ โอ้เป็นเด็ก drink เนาะ เออเป็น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 ยังไงคะวันนี้เราเป็นเด็ก drink คะ
ก็เขาชวนก็ก็เลยไปเป็นเพื่อนเขาเขาไม่มีเพื่อนไปไง
อ๋อ
ใช่ผมก็เลยไปเป็นเพื่อนเขาใช่
ไม่ง่ายเกิน
เดี๋ยวเขาเหงาเดี๋ยวเขาเหงา
เดี๋ยวเขาเหงา
ใช่ครับ
อืมมีอะไรอยากบอกทุกคนที่มาวันนี้ไหมที่แบบหลังจากจบ อี พี สี่ ไปแบบเรารู้สึกอะไรยังไงบ้าง
คือจริงๆผมชอบวันนี้มากคือปกติผมดูแบบกับพี่ๆบางคนอย่างเงี้ยแล้ววันนี้คือมีเพื่อนๆมาดูกันเยอะมากเห็น react พี่ๆทุกคนแบบเขาดูมีความสุขกันมากๆอ่ะผมก็เลยแบบชอบมากชอบ mood วันนี้มากๆเลยครับ จะเก็บเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดเลยครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องเนทด้วยนะคะ อ่ะ เราขยับมาในส่วนของพี่ปกป้องบ้างดีกว่าว่า หลังจากจบ อี พี สี่ ไปซึ่งเชื่อว่าวันนี้แรงเชียร์แรงใจอีกหนึ่งกำลังกำลังสำคัญเลยคือมาเชียร์พี่ปกป้อง มีอะไรอยากจะบอก ทุกคนหลังจากดู อี พี สี่ ไปไหมคะ
ครับก็จริงๆ อี พี สี่ เป็น อี พี ที่ challenge ผมมากๆครับเพราะว่า คือพอจะรู้ว่าซีนวันนี้จะเป็นแบบนี้ฮะ ก็ก็ถือว่าสำหรับผมก็คือใหม่ใหม่มากๆจริงๆเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำได้ดีไหมแต่ว่า เวลาผมทำอะไรผมก็ตั้งใจมากๆครับผมก็แบบเต็มที่มากๆไม่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีดีสำหรับทุกคนไหมแต่สำหรับผมตัวผมเองนะ ผม happy นะหมายถึงว่าในมุมผมผมดูก็เขินเขินตัวเองอะ แต่ก็ ก็ภูมิใจครับเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง part ที่ผมแบบ ไม่รู้ไงว่าเรา ทำมันได้ขนาดไหนแต่ว่าแบบเออเราวิชาทางด้านนี้เราไม่ได้เยอะมากแต่เรารู้สึกว่าเรา พยายามทำให้ดีที่สุดจริงๆเพราะว่ามันไม่ได้เล่นอยู่กับตัวเองครับทุกคนมันต้องเล่นกับน้องด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอน้องใหม่มากยิ่งทำให้ทุกอย่างมันแบบเหมือนเหมือนเราก็อยากให้น้อง relax ที่สุดแต่หารู้ไหมว่าตัวเองก็ตื่นเต้นมากๆทุกซีนที่เป็นอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าปกติบทที่ผมได้รับก็อาจจะเป็น อ่าพี่มงคลเนี่ยฮะ
เออ
เออเป็นบทที่แบบ
character ชัด
อ่ะ อืมใช่ครับแต่พอมาเป็นบทเวลาเห็นตัวเองยืนหล่อๆแล้วมันก็แบบว่ามันใช่เหรอว่า
หล่อไหมล่ะคะ
ไม่
เออ
รออยู่รออยู่
ไม่รู้ว่ากลับไปวันนี้แฟนคลับเขาจะ unfollow ผมหรือเปล่าเพราะไม่ไม่เหมือนผมคนเดิมแล้วไงผมคนเดิมจะต้องแบบอืมนิดนึงแต่ว่า
เออ
ก็ต้องขอบคุณพี่ซีอยู่ดีครับที่มองเห็นเพราะว่าเขาบอกผมว่า เชื่อไหมว่าวันที่พี่เลือกปาร์คมาเล่นเนี่ย พี่มองเห็นนะว่าปาร์คจะเล่นบทที่ หล่อ bad boy ดูเท่ๆดุๆได้ ผมก็เลย ยืนไปส่องกระจก หน้าห้องน้ำเหมือนกันแล้วก็คิดว่า
เออ
มันก็หล่อว่ะ
โอ้
ด้านหน้าไม่เป็นไรด้านหลังอย่าหมั่นไส้นะฮะอันนี้เป็นคอนเทนต์มุกครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าพอพอได้รับโจทย์นี้ผมก็รู้สึกว่าเออมันมันก็ภูมิใจเป็นอีกหนึ่ง part ที่เราอยากจะทำให้ได้เหมือนกัน ครับก็เหมือนได้ซ้อมเป็นพระเอกไปฮะ
นี่ นี่โอ้ไม่ต้องซ้อมเลยค่ะเป็นพระเอกได้เลยนะคะวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นพี่ปกป้องที่หล่อมากหล่อไหมจ๊ะ
ก็
นี่เลยขอเสียงปรบมือให้พี่ปาร์คหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับอย่าชมว่าหล่อฮะ ครับ มันเขิน
ยังไงคะน้องซัน
รอครับรอครับ ครับ
ซันคิส ยังไงคะ
มีเรื่องอยากจะถามพี่ปกป้องครับ ว่าซันคิสอะ
แป๊บนึงนะแป๊บ อ่ะ
หวานไหม
ว้าย
หมายถึงเครื่องดื่มที่พี่แบบชงมาให้น้องซันชิมอ่ะหวานไหม
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม อ๋อ
ก็ช่วยตอบหน่อยดิ ไม่ช่วยเลยเหรอ เราด้อมเดียวกันนะทำไมอยากชิมด้วย ผมเป็นบาร์เทนเดอร์ผมชงให้ชิมได้
อ่
ก็
อ่า
า
หวานหวานดีครับ
วันดี
หวานดีหวานดี
อ่ะแล้วคนที่ชิมเป็นยังไงบ้างคะไปถามเขาอะค่ะคนที่ชิมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างหวานครับ
ค่อนข้างหวานหมายถึงเครื่องดื่ม
ใช่ครับ
อ่ะเข้าใจได้มีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมคะวันนี้
ก็จริงจริงก็แบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบมาจอยในวันนี้แบบมาร่วม hopping ด้วยกัน <laughs> ได้ยินเสียงแบบคนโซนหน้าๆแบบ hop ดังไปไกลถึงโซนหลังสุดถือว่าแบบทุกๆคนแบบประสบความสำเร็จแล้วในการทำให้ทุกคน hop กรีดแล้วก็วีดไปด้วยกันขอบคุณมากๆครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่ไทเกอร์ด้วยนะคะอ่ะเมื่อกี้เราให้พี่สกายรับจบในการปิดแล้วนะคะขอให้คราวนี้เป็นพี่ปพี่กองบ้างแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่กายตอบก่อนว่าวันนี้มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆที่มา support เราไหมหลังจากดู อี พี สี่ จบไปนะคะ
ครับก็อยากรู้ว่าทุกคนชอบ อี พี สี่ กันไหมครับ ดีใจที่ทุกคนชอบ <laughs> ครับก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่พวกเราทุกคนแบบตั้งใจทำมันออกมาให้แบบเต็มที่มากๆเต็มแบบว่าใส่พลังใส่อารมณ์ใส่แบบความตั้งใจเข้าไปเยอะมากๆครับ แล้วก็เอ่อดีใจมากๆที่ทุกคนชอบ แล้วก็มีมีคำถามถามน้องต้นเหมือนกัน การทดลองเป็นไงบ้าง
ว้า
ก็
อยากเรียนวิทยาศาสตร์เลยค่ะ
ก็ถ้าตามสูตรแล้วก็หัวใจเต้นแรงก็แปลว่า
หน้าแดงทุกที
เฮ้ยก็ผลการพิสูจน์ก็ถูกต้องแล้วครับ
โอเคถูก
เออถูกต้อง
ถูกถูกต้องแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็เรื่องนี้สนุกมากเลยไงซีรีส์เรื่องนี้
อ่
อ๋อ
เออ
า
ดูแล้วใจมันเต้นแรงดูป่ะ
อ๋อ โอเคครับเพราะฉะนั้น
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็คืออย่าลืมไปดู อี พี ห้า ที่
ไอ ซี อ
iQIYI นะครับ หีรือว่าเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ทุกวันอาทิตย์
เอ
อ่ะสองทุ่มครับ
อ
โอเค ตรงเวลาด้วย
นี่นะคะอ่ะขอเสียงปรบมือให้พี่กายนิดนึง
โอเค ขอบคุณครับ
อ่ะคุณก้องภูมิคะรับจบให้หน่อยค่ะวันนี้หลังจากดู อี พี สี่ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มอบประสบการณ์ ให้ผมกับนักแสดงทุกๆคนได้มาอยู่บนจอแบบอันใหญ่มากแล้วก็แบบผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าผมจะได้อยู่บนแบบหน้าผมจะอยู่บนจอใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วแบบนั่งฟัง react กับทุกๆคน เพราะว่าปกติผมนั่งทำ react กับพี่ซีกับนักแสดงทุกคนเนาะก็จะมีแค่แบบเออไม่กี่คนแบบเออนั่งฮอปนั่งกรี๊ดกันก็แบบโอ้โหอันนี้ก็เขินจะตายอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาได้ยินเสียงกรี๊ดของทุกคนผมแบบโอ้โห ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าไม่มีคนดูหรือว่าทุกๆคนก็คงจะไม่มีวันนี้ครับ แล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังด้วยว่าคิวที่ที่เราอยู่บนเตียงอ่ะอันนั้นอันนั้นคือคิวแรกของผมกับพี่สกายเลยก็คือแบบเป็นครั้งแรกในการถ่ายซีรีส์ซึ่งแบบโอ้โหเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นแบบ long shot ด้วยเนาะแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบสิบนาทีถ่ายสิบนาทีติดไม่มี cut ไม่มีอะไรเลย
Long take ใช่
ใช่ long take long take
แต่ว่าก็ก้องก็เก่งมากๆนะที่ทำได้อะ
เอออ่ะ
เก่งนะพอพี่สกายคอยช่วยไง
โอ้อ่ะนะอ่ะถ้าต้องขอเสียงปรบมือแล้วไม่งั้นก็ไปคุยกันสองคนขอเสียงปรบมือด้วยค่ะนะคะนับเป็น moment ความประ